นี่แม่เฮ็ดจั่งซี้นี่จั่งซี้นี่ แม่สิหัดเล่นไปเฮ็ดหยัง เฒ่าแล้ว ถามไปถามมาอยู่หั้นล่ะ ถามแล้วก็บ่จำ น่าเบื่อ แทนที่ว่าคนมาเมื่อยสิได้พักก็บ่ได้พัก มันสิมายาก
ครูเบียร์กินเกาเหลาอยู่บ่คะ
อุ๊ยเป็นคูฟ้าวแหม ฟ้าวเมือ บ่ได้กินนำดอกล่ะ
โอ้เสียดายเด้นึกว่าสิชวนครูไปไต่เขียดอยู่ มื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
ผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา
เท่านี้ย่างไว้แล้วมันยังคือยังย่างซ่า
อุ้ยเฒ่านี่มาเบิ่งลูกเฮานี่แม่มาเบิ่งเนี่ยนี่ลูกเฮานี่แม่นี่แม่ลูกเฮานี่นี่ลูกเฮานี่แม่เนี่ยนี่นี่นี่
ใส่ อืม
โทรจังไดนี่เฒ่านี่แม่
นี่เด้เจ้าก็กดกดกดมองนี้นะ
กดเลยบ่
เออ
เอาเฒ่านี่เด้ลูกโทรมาแล้วนี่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 
อืมกดรับที่ล่ะกดกดรับกดรับ
ฮัลโหลอีหลา อยู่ไสลูกเนี่ย มาแล้วบ่ เออฝ่ามาลูกมากินข้าวเด้อ แม่แกงเห็ดทาลูกแกงเห็ดเฟืองเฮานี่ล่ะ เออมาให้ฮอดได้ไว้แม่คิดฮอดได้เนี่ย ฝ่ามาลูกฝ่ามา
ลูกสิมาฮอดตอนใดล่ะเฮ้ย
นี่จักหน่อยก็มาฮอดแล้วหั่นน่ะเอาไปเฮาไปหาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเถอะไปไปไปแกงเห็ดเฮาเนาะไปลูกมาฮอดแล้ว
เออเออเออไปไปไป
เฮ็ดแม่แซ่บบ่เนาะลูกสาวแม่สิมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่แกงถ่าลูกสาวแม่ทั้งแกงไก่ทั้งแกงเห็ด
ได้ยินเสียงรถลูกเหรอดิเฮ้ย
บ่
แล้วเหรอบ่แนวกินเฮา
ย่างไปเบิ่งเบิ่งแม่นอีหลีบ่เฒ่าหั่นน่ะ
ฮะ ใส่ล่ะ
กับข้าวนี่แล้วได้แต่งทาลูกเลยเด้เนี่ย
เออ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  น่าลูกมาฮอดแล้วเท่ากินข้าวมาแล้วเว้ยล่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเออเออ เมื่อยบ่ล่ะลูกมามามาขึ้นมากินข้าวนำแม่พี่มา
มาล่ะมาไปกินข้าวก่อนลูกแม่แต่งไว้ให้ล่ะนี่อันแนวกินนี่มีแกงไก่แกงเห็ดอีนางมากมามาขึ้นมาก่อนลูกไว้เมื่อยฮ้อนบ่นี่มามากินก่อนลูก
มามาขึ้นมา ได้แล้วเท้าเออ ลูกสาวเขาไหม
มากินข้าวไว้
บ่ดอกหนูบ่หิวข้าวหนูเมื่อย วันหยุดจั่งเทื่อก็ให้หนูไปนอนพักแหน่ ไปหานอนวันอยู่เรือนดอก
โอ้ยขนาดเฒ่าเดี๋ยวคอยไปหาเฮ็ดเวียกกันเด้อ
แล้วแต่ที่เฒ่าลูกก็บ่กินข้าวแล้วหั่นน่ะ
อืม
โอ้ยได้พักจักเทื่อหนึ่งเมื่อยคัก โอ้ย โอ้ยโดนสิได้พักเทื่อหนึ่งหาหยังเบิ่งกันนะ โอ้ยจักโมงแล้วนี่ โอ้ยหิวข้าวแรงหาหยังกินกัน โอ้ยแนวกินก็บ่มี ข้าวก็บ่มี
เล่นแนวใดนี่แหม อยากเล่นก็เล่นบ่เป็นคือเขาเว้ย จักกดหม้องใดกดหม้องใดอิหยังแบบใดเนี่ย
แม่เฮ็ดหยัง ข้าวอยู่เรือนคือบ่มีแม่ อู้จะอิหยังอยู่เรือนมีกับข้าวอยู่นามีกับข้าวกินบ่นี่
เอากับข้าวแม่ก็ว่าหน้าเวิดลูกหลา อยู่เรือนก็บ่ได้เอาไว้ติล่ะว่าอีนางสิมากินอยู่พี่น่ะแหม
เฮ็ดหยังแม่
แม่กำลังหัดเล่นโทรศัพท์แหม
อู้
เดี๋ยวลูกมาสอนแม่เล่นโทรศัพท์ก่อน
อู้จะหยังหิวก็หิวมันสิมาให้สอนอยู่
เอาหนูนี่สอนแม่แน่เนี่ย เอาลูกสอนแม่แน่
อิหยังอีกล่ะแม่
มาสอนแม่เล่นสมาร์ทโฟนแน่ลูก
ให้สอนหยังล่ะแม่ อู้ ซื้อมาเล่นบ่เป็นจักสิซื้อมาเฮ็ดหยัง
เขาว่าเล่นไลน์โทรไลน์นี่มันสิเห็นหน้ากันกับลูกหาแม่คิดฮอดแม่อยากเห็นอีนางแม่อยากโทรกันสิได้เห็นหน้าลูกกันนะ
นี่แม่นี่เห็นบ่นี่เข้าไปใน LINE นี่เขียวๆนี่อันนี้นี่เข้าไปนี่ เนี่ยเข้าไปในนี่นี่
ส่งรูปแนวใดลูกเนี่ย
อิหยัง นี่กดมานี่นี่ สิยากหยังก็ส่งส่งนี่ส่งนี่เห็นบ่มันไปแล้วนี่นี่ส่ำนี้นี่ เข้าใจบ่ เอานี่ลองเฮ็ดเองเบิ่ง
กดอันใดน้อนี่น้อนี่ แม่แม่จำบ่ได้สอนแม่อีกเทื่อแน่ลูก
แม่หนูสอนรอบที่เท่าใดแล้วนี่คือบ่จำจักเทื่อ
เอ้า คันนะลูก ไอ้สอนให้แม่พิมพ์แหน่ก็ได้คันน่ะ
ส่งรูปก็ยังส่งบ่เป็นอยู่ มันสิมาอยากพิมพ์ จักอิหยังดอก
สอนแม่แหน่ลูก สอนใหม่แหน่
เจ้าของอยากเล่นโทรศัพท์ยังให้คนอื่นยากนำอยู่ นี่เอาพิมพ์จั่งซี้นี่มาเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ หนังสือนั่นอ่านบ่ออกบ่ ขนาดหนูบ่มีไผสอนหนูยังเล่นเป็นเลย น่าเบื่อแรง จักอิหยัง
แน่ลูก มันคือบ่เรียงกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายจั่งซี้ล่ะลูก มันสิหาเห็นบ่เนี่ย
มันเป็นการจำลองจากแป้นพิมพ์แม่ เป็นหลักการสากล มันสิมาเรียนกอไก่ฮอนกฮูกให้เจ้าอยู่ติล่ะ บ่รู้เรื่องหยัง อยากแต่เล่น
รอเรืออยู่ไสล่ะลูก เวลาจะพิมพ์เฮ็ดแนวใด
นี่แม่เฮ็ดจั่งซี้นี่จั่งซี้นี่
แล้วลอลิงล่ะลูกแม่หาบ่เห็น
นี่เด็กก็อยู่บ่นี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 ่ถามแล้วก็จำก็ไคแหน่บ่เห็นจำจักเทื่อเลย แม่สิหัดเล่นไปเฮ็ดหยัง เฒ่าแล้ว ถามไปถามมาอยู่หั้นล่ะ ถามแล้วก็บ่จำ น่าเบื่อ แทนที่ว่าคนมาเมื่อยสิได้พักก็บ่ได้พัก ยังสิมายากนำอยู่
แม่งามบ่ แม่งามบ่
โอ้ยลูกคืองามแท้เก่งเก่งลูกหลาเก่งงามงามงาม
แม่รักแม่เขียนจั่งใด
รอเรือไม้หันอากาศกอไก่ตัวลูกรัก
แม่รอเรือไม้หันอากาศเป็นโตแบบใด
รอเรือเขียนจั่งซี้เด้อลูกเด้อไม้หันอากาศเขียนจั่งซี้กอไก่ก็เขียนจั่งซี้เด้อลูกเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อใหญ่ขึ้นมาสิได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นำเด้อลูกหลาเด้อ เสร็จแล้วตัวลูกนี่ไปให้พ่อเบิ่งลูกหลาว่างามบ่เด้อลูกเด้อไป
อิหยังลูก
งามบ่พ่อ
โอ้ งามลูกงามป้าลูกสาวพ่อคือเก่งแท้
พ่อ ลูกอุตส่าห์เฮ็ดให้เก็บไว้ดีดีเด้อ
จ้าลูกเดี๋ยวพ่อสิเก็บไว้ให้ดีๆเด้อลูกเด้อไสล่ะเบิ่งพ่อเบิ่ง
แม่ หนูขอโทษ ที่ผ่านมาหนูคิดว่าหนูใหญ่แล้ว จนลืมคิดเห็นความสำคัญของคนที่รักหนูมากที่สุด หนูใช้เวลากับอย่างอื่นหลายเกินไป จนลืมเห็นความสำคัญของพ่อแม่ที่ทุ่มเทให้หนูทั้งความรัก แม่ หนูขอโทษ เบิ่งโทรศัพท์หนูสิสอนมันสิยากบ่เบิ่งนี่ เวลาพิมพ์ ถึงแม้ว่ามันสิบ่กอไก่ฮอนกฮูกก็ช่างแม่ก็เบิ่งเอาแล้วก็จำซื่อซื่อมันสิยาก นี่จั่งซี้นี่เบิ่งเบิ่งนี่
เวลาของพ่อแม่นับมื้อก็แฮ่งถอยหลัง พ่อแม่เสียสละทั้งเวลาและแรงกายก็เพื่อลูก แล้วเราเฮ็ดอิหยังเพื่อเพิ่นแล้วบ่